สวัสดีค่ะทุกคน Get Ready with me วันนี้นะคะจะมาแบบแปลกนิดนึง เพราะว่าไซไม่เคยทำคลิปแบบนี้เลยเนาะแต่ว่าหวังว่าทุกคนจะ enjoy นะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปดู เก้า แบรนด์ชั้นนำนะคะ ที่เป็นทั้งพรีเมียมและ High End นะคะ จากเครือ Estee Lauder Company ค่ะ จริงๆของเหล่านี้นะคะก็อยู่ในชีวิตประจำวันของทรายด้วยเหมือนกัน ก็จะเริ่มกันที่การสระผมก่อนเนาะช่วงนี้นะคะผมทำสีผมฟอกก็จะไม่ค่อยแข็งแรงนิดนึงนะคะ อยากให้เพื่อนๆได้ลองไลน์ Invati จาก Aveda นะคะ เป็นไลน์ที่ทำให้ Aveda นะคะรู้จักกันไปทั่วโลกเลยค่ะ อันนี้ต้องลองดูสักครั้งนะคะ แล้วจะติดใจ สำหรับสกินแคร์ทรายก็จะมีขั้นตอน เริ่มตั้งแต่น้ำตบเซรั่มเอยไปถึงมอยเจอไรเซอร์วันนี้อยากให้เพื่อนๆดูตัวนี้ค่ะ Origin Mega Mushroom Treatment Lotion นะคะ เขาจะเรียกกันว่า ด็อกเตอร์ Head ค่ะทุกคน น่าจะเคยได้ยินเนาะ โลชั่นตัวนี้เนี่ย เน้นทำให้ผิวแข็งแรง เรียกได้ว่าเป็นตัวขายดีมากๆของ Origin นะคะ ส่วนเซรั่มอันนี้ Clinique Even Better นะคะ ถ้าใครมีปัญหาเรื่องแบบสีผิวไม่สม่ำเสมอทรายแนะนำมาก เพราะว่าตัวนี้ใช้แล้วเห็นผลชัดเจนจริงๆ เซรั่มตัวนี้เป็นตัวดีที่สุดเท่าที่รู้จักกับคลินิกมาเลยค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะ Estee Lauder Advanced Night Repair เนี่ย หรือว่าเราเรียกกันสั้นๆว่า เอ เอ็น อาร์ เป็นตัว Basic Skincare ของทรายนะคะ คือต้องมีติดบ้านเอาไว้เลย ดูแลครอบคลุมค่ะในเรื่องของ Anti Aging ทำให้ผิวของเราแข็งแรง ฟื้นฟูผิวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืนก็ใช้ได้เหมือนกันสำหรับ Bobbi Brown Vitamin Enriched Face Base ตัวนี้นะคะ อย่างชื่อเลยค่ะก็คือเป็น Moisturizer ด้วยเป็น Makeup Base ไปด้วยในตัว แต่มีหนึ่งเคล็ดลับที่อยากให้เพื่อนๆได้ลองใช้ดูนะคะ ก็คือลอง warm ที่นิ้วนะคะ จากนั้นลองเอามาอังที่จมูกนะคะ สูดหายใจลึกๆ สาม ครั้งค่ะ กลิ่นของเขานะคะ มันทำให้เรารู้สึกว่าผ่อนคลายมากจริง และนี่ก็คือ La Mer The Eye Concentrate นะคะ เป็นตัวบำรุงผิวรอบดวงตาที่ขายดีที่สุดของ La Mer แล้วก็เป็นตัวที่ใส่มีติดบ้านอยู่เสมอๆเช่นกันค่ะ ห้ามขาดเลยนะคะทุกคน ถ้าไม่ใช้ผลมันจะมาตอนที่อายุมากขึ้นค่ะ เตือนคุณแล้วนะ ห้ามขาดเลย ไปเลือกแต่งตัวด้วยชุดซาตินที่มันจะมีความเรียบโก้นิดนึง ก็เลยจะเลือกเมคอัพเป็นโทน Natural Nude นิดนึงนะคะ แต่ว่าส่วนตัวแซมีความชื่นชอบเมคอัพของ Tom Ford มากๆนะคะ คลิปนี้ก็อาจจะเห็นว่าใช้เมคอัพจาก Tom Ford หลายตัว แปรงรองพื้นตัวนี้นะคะ แนะนำเลยค่ะเพื่อนๆ ใครเคยเห็นเทคนิค spatula จากเกาหลีนะคะ ที่เขาบอกว่าเอามาทารองพื้นที่หน้าแล้วมันเนียนเรียบกริบนะคะ จะบอกว่าไม่จำเป็นต้องใช้เจ้าตัว spatula ถ้าเพื่อนๆมีแปรงรองพื้นของ Tom Ford ตัวนี้คือจบเลย เทคนิคเดียวที่ต้องทำก็คือปาดให้เหมือนเวลาเราปาดเค้กค่ะ ปาดไปในทิศทางเดียวกันแค่นั้นเลย เนียนเรียบกริบมากๆ วันนี้ต้องการลิปสติกที่เป็นโทนสีออกนูดนิดนึง แต่ว่าไม่อยากให้หน้าดูป่วย เพราะฉะนั้นก็เลยเลือกเป็นตัว Moon It Over and Over นะคะ จาก Max Cosmetics เป็นลิปรุ่น Locket Kiss ค่ะ แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยก่อนออกจากบ้านก็อย่าลืมเช็คทุกอย่างรอบๆตัวเรานะคะ ว่ามันเรียบร้อยแล้วจริงๆหรือเปล่า และก่อนออกจากบ้านนะคะ มีอีกหนึ่งอย่างที่เขาบอกว่าถ้าเราไม่ฉีดนะคะ ก็จะเหมือนเราแต่งตัวไม่จบไม่ครบนะคะ ก็น้ำหอมนั่นเอง วันนี้ทรายเลือกน้ำหอมสองตัวนะคะ เป็น finish look ของทราย วิธีของทรายก็คือตัวหนึ่งนะคะจะใช้ฉีด combine ที่เสื้อผ้าค่ะ วันนี้ทรายเลือกเป็น Tom Ford Soleil Blanc นะคะ เป็นกลิ่นที่ให้ความรู้สึกว่าเป็นผู้หญิงที่มีความอ่อนหวานนุ่มนวลแต่ก็มีความแอบเก๋ๆอยู่ในตัวนิดนึงนะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งทรายจะฉีดตามจุดชีพจรนะคะ วันนี้เลือกเป็น Jo Malone English Pear and Freesia นะคะ ซึ่งเป็นกลิ่นที่ให้ความหอมหวานนะคะ แล้วก็เบาๆ ไม่ไปตีกับ Tom Ford นะคะทรายรู้สึกว่าเป็นสูตรข้ามแบรนด์ที่แบบเฮ้ยได้มาก Product ทั้งหมดในคลิปนี้นะคะ อย่างที่ทรายบอกเพื่อนๆไปว่ามาจาก เก้า แบรนด์ชั้นนำนะคะ ทั้งพรีเมียมแบรนด์ที่มีทั้งสกินแคร์ มีทั้งเมคอัพ มีทั้งแฮร์แคร์ รวมไปถึงแบรนด์ high-end ด้วย จาก Estee Lauder Company เรามีขายบน Lazada นะคะ LazBeauty ค่ะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสนใจ Product ชิ้นไหนหรือว่าชิ้นอื่นๆก็ตามนะคะ ในแบรนด์เหล่านี้นะคะ เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ จดไว้เลยค่ะ วันที่ สี่ถึงหก ตุลาคม หกหก นี้นะคะ เขามี Surprise Gift พิเศษมามอบให้กับทุกคนด้วยค่ะ เพื่อนๆจะได้รับของขวัญขนาดทดลองคละแบบจากหลากหลายแบรนด์นะคะ ทั้ง เก้า แบรนด์นะคะ ไม่ว่าจะเป็น La Mer Jo Malone Tom Ford Clinique Origins Aveda Estee Lauder Bobbi Brown หรือว่า แม็ก ก็ตาม โดยจะแบ่งเป็น tier นะคะ ซื้อครบ สองพัน บาทนะคะ จะรับ Surprise Gift หนึ่งชิ้น ซื้อครบ สี่พันห้าร้อย บาท รับ Surprise Gift สองชิ้น ซื้อครบ เก้าพัน บาท รับ Surprise Gift สามชิ้น เฉพาะการช็อปบน Lazada เท่านั้นนะคะ ใครเล็งอะไรไว้ก็อย่าลืมจดนะคะ สี่ถึงหก ตุลาคมนี้เท่านั้นค่ะ Get Ready with me คลิปวันนี้ก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะคะ เราพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมคอมเมนต์บอกทรายไว้ด้วยนะคะ ขออนุญาตพาวินนี่ไปเที่ยวก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย